เดี๋ยวพร้อมที่จะเล่นเกม สิ่งนี้ทำให้ข้าเล่นเกมได้สบายมาก จบการนำเสนอ พร้อมยัง ก็กราบสวัสดีผู้ชมทางบ้านและทางถนนอีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้เล่นแกนนี่พาเนเดียนะ มาเล่น HamsterBall ก่อน เพราะว่า HamsterBall มันจะถูกถอดถอนเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยต้องมาเล่นเป็นวันสุดท้าย อันนี้ผมจะทำให้ภาคนี้มันจบเลย เอาแบบอะไรอะสีเขียวก่อน เริ่ม ให้เวลาเจ็ดสิบวิเพื่อการทำการเล่นเกม ลงไปลึกลูกพ่อ มาเลยมาเลย ช่วงที่ผมพูดเร็วนั้น ผมว่าต้องต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็เลยมาลงเกมแบบเร็วๆก่อน ด่านที่สองก็ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ก็แค่ตัวกันชน เฮ้ย เออกลับหัน ไม่ล่วงนะ ด่านนี้ก็ไม่มีอะไร ก็แค่ฝึกแบบซ้อมๆ โอเค นี่ก็ง่ายอยู่ จัดจัดงานระบบ easy อันนี้ก็บูเลยนะ เพิ่งจำได้ในโฆษณา ขึ้น double kick อืม เกือบละ ผมเกือบล่วงแล้ว เขาเรียกว่าบูอะไรอ่ะ อ๋อ รู้แล้ว บูสโคปแซก <laughs> ใช่หรือเปล่าวะ คนละคนละยี่ห้อ ปั๊ม ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน เออ เฮ้ย ทำไมมันเร็วจังวะ หรือว่าเราไปเร็ว อ๋อ ใช่ ผมต้องรีบทำเวลาไง เวลามันกิน ไปเลยลูกพ่อ อืม ร้อยยี่สิบแปดเลยเหรอ <laughs> เท่ากับเท่าไหร่วะ โอ้ เท่ากับเท่าไหร่วะ สองนาทีเหรอ หมุน หมุน ซิกแซก ซิกแซก ผมรอดไปได้ สมัยก่อนที่ผมเล่นนะ มันไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย ผมเคยพลาดตลอด ยี่ เกมดำดำ เข้าหลุม โอเค เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตายว่ะ ผมไม่ตาย เฮ้ย ปกติถ้าหล่นสูงๆอ่ะมันจะตายนะ บวกเท่าไหร่วะ อีเกินห้าสิบเลย ปราสาท อันนี้ด่านยากที่สุดแล้ว มันมีแต่ขอบขอบอะแล้วตัวกันชนมันมันก็มีเยอะเลยอะ แล้วผมก็ไปไม่ได้อะนั่นนั่นผมยังติดอยู่ตรงนั้นเลย เฮ้ยลงก่อนดิ อืม ผมไปตรงนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮา อืมเอ้ยบวกสองพันห้าทำไมตอนนั้นมันร่วงแตกไปเออเออชน ไปเลยเฮ้ย เอาไปเอาไป ไปเลยโอเคได้แล้ว ทีนี้ก็ขึ้นไปตรงช่องระบายอากาศ เออ โดนอะไรวะ โดนอะไรงับงับ เฮ้ยเฮ้ย ขอเก้าสิบนะขอเก้าสิบเฮ้ยเฮ้ยไม่ทันแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยทันอยู่โอ้โหถ้าเรามาทางลัดก็ดีนะเนี่ย โอเคยังบวกห้าสิบ นี่มันด่านเครื่องดูดฝุ่น แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมา เราเอากุญแจนี้ไปไอ้นั่นก่อน โอเคมาละ ไปเลย ดูดฝุ่นดูดได้อย่างง่ายดาย ตอนนั้นมันเคยบั๊กนะผมจะไม่เริ่มเอาใหม่นะตอนนั้นมันเคยบั๊ก เนี่ยกว่าจะได้สีนี้มา ไม่รู้ไปยากเท่าไหร่เออเออแตกเลย ไปไปไป เออ กระชักมีตุ่ม อือ อืออือไปตรงนู้น ขึ้นเลยตูมบวกห้า ทำไมไม่บวกห้านะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โถเอ้ย โอเค เก้าสิบสองจุดสี่ ได้ผลแล้ว ถ้าใครได้ยินเสียงข้างนอกก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้มันมีอะไรงานสังสรรค์อยู่อะ มันทำให้เสียงมันรบกวน โอเคนะครับ ผมจะเล่นไปเร็วๆ นั่นไง มีคนได้เรียก ผมไม่ชอบ ผม ผมไม่ชอบเด็กคนนี้นะ คือว่าเมื่อวานอ่ะ มัน มันเคยมากวนผมนะ จนทำให้ผมอ่ะ ต้องเล่นไปเล่นเกมที่อื่นอ่ะ เนี่ยผมจะสตรีมให้มันเร็วๆเลย ช่วงนี้ก็หกโมงเช้านะ ผมไม่รู้ว่าทำไม โอเค ผมมาตรงนี้ก่อน ตรงนี้มันมาทางลัดเร็ว เฮ้ย ล่วง โอเค ไป มันไม่มีเสียงแตกอ่ะ สงสัยน่าจะเป็นหลุม หลุมพิภพ โอเค มาตรงนี้แล้ว อันนี้ก็ไม่มีอะไร แค่ลงไป ลงไปเรื่อยๆ ยาฮู อ้าวเฮ้ย เฮ้ยแต่ก็กลับมาขึ้นใหม่นี่นะ ลงไปลงไป เอ้า เฮ้ยเฮ้ยมันกินเวลาไป มันกินเวลาอย่าชน ชนดิเฮ้ยบวกห้าว่ะ ผมโดนกระดิ่งว่ะเฮ้ย ผมชนะ เดี๋ยวเลขอะไรวะ ช่องบูมแมลง <laughs> ช่องบูมแมลง <laughs> มีจุดศูนย์ด้วยวะ ใช้ได้เลย ด่านต่อไป ใครไม่ได้ยินเสียงเพลงเดี๋ยวผมขอปรับก่อนนะ อันนี้พูดนี่วะนี่ โอเค โอเค ดังขึ้นมาสุดแล้ว ได้เท่าไหร่กันนะเฮ้ยร้อยยี่สิบเก้าอยู่ เฮ้ยคะแนนก็สูงสูงอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้ผมจะพลาดบ่อยนะไอเนี้ยลงหลุมขึ้นขึ้นแล้วลงแล้วก็ต้องขึ้นใหม่นะ เออ จะคืน เขาทำเกมเป็นเขาทำเกมเป็นระบบแม่นยำมากเลยจะขึ้นลงขึ้นลงมันก็ทำได้เองนะ ดูดิ ดูนะตรงนี้ก็เฮ้ย คืน ลงสุดยอดเลยแต่ด่านนี้ว่ามันยากอยู่นะ ไอ้ด่านกลไกทางเทคนิคเนี่ย แกเป็นลูกกระจุกเนี่ยไง เอาชักลงเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตรงนู้นมันไปด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยไม่ล่วงไม่ล่วงเฮ้ยไม่ล่วง เข้าช่องไหนเฮ้ยช่องนี้ง่ายอยู่ เฮ้ย เฮ้ยเกิดตรงนี้ด้วย เฮ้ยเฮ้ย เกิดใกล้ด้วยผมชอบนะ เฮ้ย เจ็ดสามเจ็ดสองว้า อุ้ยเกิดใกล้ด้วยหกเก้า หกแปดแปด เลขนี้สวยมากเลยโอ้ยมันนำเก้าสิบอ่ะ ผมไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ โอเค ด่านต่อไปเป็นด่านอะไรวะ ทุบเลดเหรอ <laughs> ทุบเลด อย่างเฮ่เลย คลิปนี้ไม่มีการเอาใหม่นะ เวลาไปแล้วเวลาไปเลย วิด้านบน อันนี้เป็นด่านง่ายๆก่อนนะ เดี๋ยวถ้าด่านอะไรอะ normal เดี๋ยวจะมาตอนไหนไม่รู้อะเออเออเฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย สวยเขาแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีทางลัดไหมอะเฮ้ย ทำไมเราสุ่มได้บนมา ด้านบนถือว่ายากที่สุดเลยนะ เนี่ยที่ผมยังไม่อยากให้มันถึงด่านด่านบนด่านบนน่ะ โอ้ลิ้นพัน <laughs> ลิ้นพันน่ะ นี่นี่นี่ลงมาก่อน โอเค ไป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 เออ เร็ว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 เข้าเร็วเข้า เร็วเข้า โอเค เอ้ย เฮ้ยมันกินเวลาเข้าใจไหม เราอยากให้มันถึงร้อยดูดิ มันเป็นเก้าเจ็ดแล้วเนี่ย เห็นเขาบอกว่าตรงนี้มันมีการปลดล็อกด้วย เอา อ๋อ มันต้องเล่นแบบด่านนี้ด่านนั่นโดโมขึ้นไปนี่ เฮ้ย โอเค เฮ้ย เฮ้ย อย่าล่วงดิ ตอนนั้นเราเคยเคยผ่านด้วยกันมา เออ ตอนนั้นเราเคยผ่านด้วยกัน ทำไมนายทำไม่ได้วะ โอ้ เอาแล้วด่านยืดหยุ่น มันเป็นด่านกลไก เอาเฮ้ย ทำไมกล้องเป็นอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย กล้องพังแล้วใช่ไหมเนี่ย อ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไง มาละ เฮ้ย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 มันเป็นด่านกลไกชัดๆเลย เฮ้ย อือ ครับลุง ชักล่าง อื้อหือ นี่มันก็ยากหรือเปล่าวะ ผมว่าด่านนี้มันก็ยากอยู่นะ เอาเอาลงลงลง เอียดเอียดอุ้ยอุ้ยไม่ล่วง ไม่ล่วงครับ ไม่ล่วง โอเค โอเค เฮ้ย ไอจะกิ้งไปไหน เออล่วงเลย ดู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 เวลามัน บอกว่าดูเวลา ป่านนี้เขาไปถึงไอไอตัวนั้นแล้ว เออ นี่ ด่านยากสุด ด่านยากสุด อุ้ยด่านยากสุด อันนี้แหละด่านยากสุด เฮ้ย ตั้งใจหน่อย ตั้งใจหน่อย เฮ้ย เฮ้ยบังพอ เออ ได้แล้ว เฮ้ย ด่านด่านยากสุดมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกนะ เนาะจริงไหม แค่เนี้ยเอง เออ เป็นไงล่ะ ด่านก้อนเมฆ สกายเลดด่านฟ้า เป็นด่านที่ยากที่สุดนะ ไม่รู้อ่ะ มันเห็นแต่แต่เส้นๆนี่แหละ พัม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 เออ เออ ไม่ต้องร้องเพลงได้ปะ เอา บอกว่าใช่มันก็ใช่ นี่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 มาตรงนี้เออ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เออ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 เฮ้ยเฮ้ยลงไปก่อนลงไปก่อน ลงไปเออนั่นแหละนายทำได้เพื่อนเพื่อนนายห้ามร่วงนะเวลามันก็เออ เวลามันก็ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้วเออ เอง มันเหลือแค่ไม่กี่วิเอง อย่าบอกนะให้เราเริ่มใหม่อ่ะ ถ้าเริ่มใหม่คะแนนของข้าพเจ้าจะหายไปหมดเลยนะ เออแตกจนได้เลย สิบหกสิบห้าดีนะยังไม่สีแดง สเต็ปมาปัญญาเกิด เออสิบเอ็ดจุดสี่ โอ้ยไม่รู้จะยากไปถึงไหนนะเนี่ย เอาแล้วดาวสุดท้ายแล้วโอ้ยแป๊บเดียวนะเนี่ย อุ้ยบวกเจ็ดสิบเอาแล้วด่านบอสหรือเปล่าวะไม่ใช่ด่านบอสมั้ง ลงมาก็เจ็บปวดแล้ว โอ้ double click บน เออเหอใช้ได้ครับ ลงมาด้านล่าง รีบร้อนไปไหน ผมจะทำเวลาให้มันเร็วๆหน่อย เออ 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 นั่นแหละ ไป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 ตรงข้างตรงข้างมากเลย เออ ล่วงบ่อยมั้ง โอเค เฮ้ย ล่วงบ่อย ไม่ใช่ดิถอยหลังถอยหลัง ถอยหลัง คลิก double click ขวา เออ ขวาล่าง ซ้ายซ้ายซ้ายล่างล่าง เอออ่ะ ล่วงบ่อยมั้ง โอเค เฮ้ย ล่วงบ่อย ไม่ใช่ดิถอยหลังถอยหลัง ถอยหลัง คลิก double click ขวา เออ ขวาล่าง ซ้ายซ้ายซ้ายล่างล่าง เออทำได้ ดาเร็ว จากลูกพ่อก็เป็นดาเร็วแล้ว ลงมาลงมาลงมา เออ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  ตรงนี้มันคืออะไรวะ เห็นเป็นมันฝรั่งทอด
นี่คืออะไรวะ เห็นเป็นมันฝรั่งทอด
นี่คืออะไรวะ เห็นเป็นมันฝรั่งทอด
อยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย เวลาใกล้จะหมดแล้ว สามห้า โอ้ย คนสร้างแมปก็สร้างแมปเยอะเกิน นี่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 อันนี้ไม่ อันนี้มันเป็นอุปสรรคมากเลย ต่อการหมุน หมุนแค่สี่แฉก เออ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  เออ นายทำได้ ไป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  ย่า สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ เฮ้ย เอ้ย แตกจนได้ ไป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  เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม ไม่ ไม่รอละ เขาจะรออยู่ตรงนี้แหละ เออ ตี ศูนย์จุดหนึ่ง ไม่ได้เลย ไม่ไหวหรอกมึง <laughs> ศูนย์จุดหนึ่งครับ เนี่ยดูดิมันเป็นร้อยห้าเลยเหรอเขาทำได้ยังไงกันนะ Congratulations you have beaten the hamster ball tournament Your score เท่าไหร่วะ โอ้ย เก้าหมื่นสอง super bonus ศูนย์ survival ศูนย์ อุ้ย ผมได้ผมได้คะแนนใหม่เหรออุ้ย เออ ผมพิมพ์อะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้เป็นตัวพิมพ์เหรอ อ๋อ นี่ไง นี่ไงตัวพิมพ์ เออ ชื่ออะไรดีนะ เฮ้ย ตอนนั้นมันมีอะไรวะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง โอเค ชื่อไทยได้ไหมเนี่ย เออ ไม่ได้ปะ มันไม่ได้ มันก็เป็น เออ ชื่อนี้แหละ เออ เออ อยู่ไหนวะ โอเค แค่นี้แหละ ผมชอบชื่ออย่างนี้นะ แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่าง โอเค โอเค เฮ้ย ผมที่หนึ่งอะ ผมที่หนึ่งอะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย โอ้โห เสียงนี้ก็มา โอ้โห เกิน โอเค จบแล้วยังไง จบแล้วเหรอ ก็มีแค่นี้แหละ อะไรนะ มันมีอีกไหมเนี่ย อ๋อ อันนี้ อันนี้เพิ่งปลดล็อกไป สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ ชอบคลิปไหน คุยกันได้ หรืออะไรก็ได้ ที่ผมไม่เคยเห็นอ่ะ คอมเมนต์มาได้ด้วยนะ เพราะว่าช่วงเนี้ยมันมีอัปเดตอะไรอะอัปเดต Hamster Ball ด้วย มันมี map ใหม่อะเห็นเขาบอกมา ผมก็ไม่รู้ว่า map อะไรอะเขียนไว้แค่นี้แล้วกัน บายบาย